สวัสดีครับ อยู่ผม Mondsurvival Channel ครับ วันนี้เกม Honkai Star Rail ครับ ความเดินที่แล้วพวกเราเน่ะได้ไปหาอุปกรณ์ข้ามแผลของให้นาตาชาด้วย เราได้เจอ clara ด้วย เราต้องไปรวมกับพวกเพื่อนๆกันแล้วล่ะ เพื่อนๆกำลังรอเราอยู่ เจอตัวแล้ว เป็นแค่เลี้ยวกลับรถก็พอ <coughs> มาถึงแล้ว คุณโอเรนครับ เฮ้ย พวกเขากลับมาแล้ว ยังไม่ทันบอกก็หายไปแบบนั้นต้องขอโทษด้วยนะ
いいよ、それぐらい。
ไม่เป็นไรเลยเจ้าของสถิติหายตัวไปโดยไม่บอกกล่าวอยู่ตรงนี้ต่างหากล่ะ
何も言わずにいなくなった回数の記録保持者がここにいるんだから。
誇れることじゃないだろう。
ภูมิใจของเธอเนี่ย ไม่เข้าใจเลย
<laughs> 全員揃ったな。
ในเมื่อทุกคนก็มากันครบแล้ว
じゃあ本題に入ろう。
งั้นฉันขอเข้าเรื่องกันแล้วกันนะ
以前お前たちが言っていた性格、
เกี่ยวกับ เรื่องสเตลรอนนะและเรื่องที่โอเวอร์เวิลด์นะที่พวกเธอพูดถึงเขาก่อนทั้งสองคนเล่าให้ฉันฟังหมดแล้วล่ะ
それから上層部での出来事、この二人が全て最初から説明してくれた。前にカカリアに会った時は
ครั้งล่าสุดที่เจอโคโคเรียเธอยังเป็นแค่เด็กสาวที่แข็งแกร่งคนหนึ่งคิดไม่เลยว่าพอได้เป็นบรรทักแล้ว
ただの勢いある小娘に過ぎなかったが、まさか守護者になった後ああなるとはな。遭遇したお前たちには同情する。
พอบอกได้แค่ว่าฉันเห็นใจสิ่งที่เธอต้องพบเจอแล้ว
安心しろ。
แต่หวังใจเลยวินฟาน่ะไม่วันแทงข้างหลังใครแน่นอน
遅延は裏切るようなことはしない。お前たちの計画は
ถึงแม้แผนพวกเธอฟังดูเหมือนเรื่องเพ้อเจ้อที่คนงานเหมืองพูดตอนมาก็เถอะ
酔っ払った鉱夫のざれ言と大差ないが、少なくとも筋は通っている。
แต่อย่างน้อยก็พอชี้ให้เห็นได้บ้างว่าชาวเมืองด้านล่างนะ
下の奴らはもうとっくに他の選択肢を失った状態だ。
หมดหนทางกันไปนานแล้วในเมื่อมาถึงขนาดนี้แล้ว ฉันก็ยินดีเดิมพันอยู่กับพวกเธอสักตั้งกันแล้วกัน
ここまで来たお前らにかけるさ。
安心しておじさん。
วางใจได้เลยคุณลุงเราจะพิสูจน์ให้เห็นเองว่าคุณลุงได้เชื่อผิดคนแน่นอน
うちらを信じるのが正解だって証明してみせるから。
酔っ払った鉱夫のざれ言なんかじゃないからな。
ไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อที่คนงานเหมืองพูดตอนเมานะซะหน่อย
よし、
ดีเลยงั้นเพื่อให้ชัดเจนขึ้นมาหน่อย
じゃあ現実的な話を。
พวกเธออยากรู้ตำแหน่งของสเตลรอน
お前たちは性格の行方を知りたい。
ส่วนเราวินฟายอยากยกเลิกการปิดเส้นทางของ Underworld
俺たち遅延は下層部の、つまり俺たちの目標はスバローグ。
<coughs> ซึ่งหมายความว่าเป้าหมายของเราคือ svarog
あのボスをどうにかしないと
เหมือนกันถ้าไม่จัดการเจ้าหมอนั่นให้ได้ก่อน
先のことは夢のまた夢だ。
เรื่องหลังนี้คงเป็นแค่เรื่องเพ้อเจ้อแน่นอน ใช่ละเราต้องไปจัดการกับ svarog เลย
武力行使は最終手段。
แต่ก่อนอื่นเราต้องลองเจรจากันสันติกับเขากันก่อนดีกว่า
まずは平和的な交渉を。
二人の言うことには
ทั้งพวกเธอสองคนที่พูดมาเหตุผลแน่นอนว่าเราพยายามแก้ปัญหาอย่างสันติ
どちらも一理ある。俺たちも平和的な解決を図り、
และเลี่ยงการสูญเสียแต่ถ้าสถานการณ์เปลี่ยนไป
被害を出さないようにしたい。
เราก็ต้องพร้อมไปใช้อยู่ตลอดเวลา
遅延はスバローグとの接触を何度も試みてきた。
วินฟายพยายามเจรจากับสวารอกมาต่อหลายครั้ง แต่กลับถูกปฏิเสธทุกครั้งไปเจ้าหมอนั่นไม่เคยคิดจะคุยกับเราเลยสักนิดเลย
しかし毎回追い返されちまってな。奴は俺たちとの対話を全く望んじゃいない。それに俺たちの実力で奴らと衝突するのはリスクが高すぎる。
การใช้แค่กำลังคนเราจะเสี่ยงเกินไปเพราะหุ่นยนต์ svarog นั้นไม่กลัวอะไรที่ต้องเสียสละ
スバローグのロボットは犠牲を恐れないが、
แต่ฉันไม่อยากใช้ชีวิตชาวเมืองด้านล่างนั้นตกอยู่อันตรายนะ
俺は下層部の人だが今は違う。
เดี๋ยวตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วการมาของเธอนะ
お前たちが来たことや
svarog ยอมรับว่าเป็นตัวแปรภายนอก
スバローグの外部からの変数が現れたことを認め、
สถานการณ์เริ่มเปลี่ยนไปถึงแม้ว่าไม่รู้เหตุผลที่แน่ชัด
状況が変わってきている。
แต่บางทีพวกเธอจะเกลี้ยกล่อมเขาได้นะ
どういう経緯でそうなるかはわからんが。
ああ、それが一番いいだろう。
แบบนี้น่าจะดี ที่สุดแล้วล่ะครับ อาศัยแค่คาดการเล็กน้อยของเราเนี่ยนะ
ちゃんと考えての結論か。
จะโลกสวยเกินไปแล้วนะ
まあ、スバローグの縄張りに行けばわかる。
เฮ้ยว่าพวกเธอไปถึงที่ svarog จริงๆแล้วจะเข้าใจเอง
この地下で物事が順調に進むことなどないとな。
ที่เมืองด้านนี้ไม่มีอะไรที่ราบรื่นหรอกนะ
どうだ、シルバーメインのお嬢さん。
ว่าไงยายหนูซิลเวอร์แมนในบรรดาพวกเราแล้วพวกเธอเป็นคนเดียวที่ไม่มีเหตุผลที่ต้องสู้กับ
俺たちの中でスバローグと対立する理由がないのはお前だけだ。
svarog ฉันอยากฟังความเห็นของเธอสักหน่อยแล้วกันนะ
お前の考えを聞かせてくれないか。
下層部もベロボルグの一部だから。
Underworld เป็นส่วนหนึ่งของ belobog ถ้าการปรากฏตัวของ
もしスバローグがここの住民を脅かす存在なら、
svarog เป็นภัยต่อผู้คนที่นี่ฉันก็ต้องอยู่ฝั่งเดียวกับพวกคุณอยู่แล้วค่ะ
あなたたちの
เยี่ยมมากสมเป็นหญิงสาวที่
いい答えだ。
รับ
さすが守護者の責務を引き継ぐ娘。
ไม้ต่อจากผู้ทันจริงมองได้ขาดมากเลย
いいか。よし、共同戦線を張れたのなら、
ในเมื่อเราลงเรือลำเดียวกันแล้ว ก็อย่ามัวแต่เสียเวลาเลย
これ以上時間を浪費する必要もない。
เราได้จัดไกด์เพื่อพาเธอไปหา
行け、
svarog แล้วล่ะ
スバローグをさ。
คุณไม่ไปด้วยเหรอ
遅延はずっとスバローグと対立してきた。
วินไฟกับ svarog เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดถ้าเราไปกับพวกเธอนอกจากไม่ช่วยอะไรแล้ว
共に行っても誤解を生むだけだろう。
จะทำให้เข้าใจผิดกันเปล่าว่าเรารออยู่ใกล้
少し離れたところで待機し、万が一の際にはすぐ駆けつけるようにする。
แถวนั้นจะมีใครข้ามเห็นดีกันจะเข้าไปวินไฟจะเข้าทันที
ゼレ、もう一度
ซีเลอร์เธอช่วยพาเพื่อนผู้
外から来た友人たちと同行してくれる。
มาเยือนเหล่านี้ไปหาให้หน่อยได้ไหม
任せてちょうだい、
ให้ฉันจะเองหัวหน้า
ボス。フック、
ฮุกเธอเองเหรอ
あんたのことだったの？さすがのうちも予想外。
ฉันไม่คิดเลยจริงๆ
なるほど。
อย่างนี้นี่เองแกล้งตัวตนเป็นส่วนหนึ่งของวินไฟด้วยสินะ
モグラ島も遅延。
เออใช่ ฉันคือท่านฮุกสายดาร์กมาหาฉันมีเรื่องอะไรกันเหรอ โอ้เหอะหนูน้อยน่าจะเข้าใจผิดสินะ
誤解だと思いますよ。
โอ้โหเสียงนี้คุณนั่นเองแหละ
僕ですよ、皆さん。オレグさんが手配したガイドは。
สายท่านโอเลฉันเป็นคนนำทางพวกเธอนะ
僕は悲しい
ฉันเสียใจจริงๆแม้แต่หนูน้อยคนนี้พวกเธอก็ยังนึกถึง
小さな子供をガイドだと勘違いして僕のことに思い当たらないなんて。
แต่กลับไม่ถึงฉันเลยนะ
はいはい。
เอาละเอาละฉันจะคิดเอาแล้วก็การทำว่าทำไมกันว่าฉันอยากถามนายมากกว่าว่าถ้าทุกคนในวินไฟรู้ว่า svarog กบดานอยู่ที่ไหนกันแล้วก็
そんなの気にしてどうすんのよ。逆に聞きたいんだけど、遅延の誰もがスバローグのアジトを知っているのに、あんたが案内する必要なんてあるの？
แล้วเราต้องไกด์นำทางอย่างนายไปทำไมล่ะ
ほら、適材適所と言うじゃないですか。
ก็จริงนะฮะก็ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ยังไงล่ะ
遅延はスバローグの拠点を知っているけど、
ต่อให้วินไฟรู้ที่อยู่ของ svarog แล้วก็แต่พวกเขาก็ไม่เคยเข้าไปนี่นา
入ったことはないですよね。
あんたは入ったことあるの？
นายเคยเข้าไปเหรอ
ねえ、
ก็ไม่เคยแต่ฉันรู้จัก robot system อยู่ทั้งหมดนะ
ありませんよ。でも、僕はあの機械仕掛けの集落をくまなく調べ、
ฉันได้รวมเบาะแสเอาไว้ไม่น้อยเลยรับรองว่าช่วยเธออย่างได้นอน 100%
必ず役に立つであろう手がかりをいくつ。
หวังว่าจะเป็นเหมือนที่พูดนะ
と、それはどういう意味ですか？
แพ้พูดอะไรอย่างนั้นน่ะ ในโลกนี้มีใครที่พูด
言葉に誠実なものはいませんよ。天地神明に誓って散歩は常に誠心誠意を尽くしています。
คำจริงได้เท่าเชมโปอีกล่ะ ฟ้าดินเป็นพยานได้เลยว่าฉันเชมโปคนนี้เป็นคนตั้งใจทุ่มสุดตัวเลย
はいはい、信じるから早く案内してよ。
พอแล้วพอแล้วเราเชื่อนายก็ได้ พอใจยังรีบนำทางให้สักทีเถอะ
はい。では、しっかりついてきてくださいね。
ได้เลยพวกเราตามมาดีๆล่ะ
すごく大きな門。
ประตูหนักจังเอาละคอยดูฉันนะ
見てて。開け。
จ้าเชเชซามีจงเปิด
それは何？
นั่นอะไรนะล่ะผ่านเหรอ
パスワード。
童話に登場する呪文は
คำพูดติดปากนิทานนะคงใช้ไม่ได้ผลที่นี่หรอมั้ง
ここでは通用しないの。
และบอกแสที่ว่าเหรอ ช่วยพวกเรางัดประตูหน่อยเถอะ
ちょっと、
เฮ้งัดประตูต่อหน้าคนเยอะแยะขนาดนี้นายคิดว่าคนพเนจรกับหุ่นยนต์ตาบอดหรือยังไงนะ
こんな大勢の前で門をこじ開けるなんて、流浪者とロボットの目が節穴だ。教えてあげましょう。
ฉันบอกพวกเธอแล้วฉันรู้หมดแล้วว่ากลไกของประตูนี้ทำยังไงกันแต่ไม่ใช่ว่าหมาแมวที่ไหนจะสามารถเข้าออกในอาณาเขตของ
この門の仕掛けはすでに把握しています。スバローグのアジトには誰もが出入りできるわけではありません。
svarog ได้นะ คนที่อยากพบเขาต้องได้รับตารับรองก่อนนะ
スバローグに会いたい人は認証。
認証？
ตัวรับรอง
はい、認証を得た異端者しか出入りはできません。
ใช่แล้วล่ะเฉพาะนักสำรวจที่ได้รับตารับรองเท่านั้นสามารถเข้าไปในซึ่ง
スバローグの異端者が指定機械の残骸を集め、
นักสำรวจของ svarog จะรวบรวมเศษชิ้นส่วนของกลไกจากด้านล่าง
それをスバローグが修理しているんです。
แล้วเอาไปให้ svarog ซ่อมแซมนะ
まさにノーリスクハイリターン。
บอกตามตรงนี้ใช่ อะไรที่ต้องลงทุนนะแต่ได้ผลตอบแทนมหาศาลเลยล่ะถ้าฉันคิดได้แล้วแต่แรกอี
もっと早く知っていれば。公式ボスと呼ばれていたかもしれません。
คงจะเป็นบอสกี้ไปแล้วล่ะ
無駄話はいいから、
ให้มันน้อยหน่อยนะ
どこで認証を受けるのよ。
แล้วต้องเอาตาลองจากไหนล่ะ
簡単です。流浪者の近くにいる
ง่ายๆมากเห็นหุ่นยนต์อยู่รอบคนพเนจรไหม
ロボットが見えますか？
นั่นก็คือหูตาของ svarog พวกมันมีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยของที่ตามคำสั่งนะ
あれこそスバローグの目で、彼の指示に従っ流浪者の一挙手一投足を見守るほかに、
นอกจากนี้ยังสอดส่องผู้อันธพาลทุกฝีก้าวหน้าที่อย่างพวกเราคือการทดสอบซึ่งใครก็ตามที่เป็นนักสำรวจต้องผ่านการทดสอบจากพวกคนเหล็ก
試練を与えることも任務の一つです。異端者になりたいのなら、あのロボットたちのテストをパスする必要があります。
นี้เสียก่อน ทดสอบอะไรเหรอ
それは知りませんよ。
ไปรู้ได้ไงล่ะฉันไม่ได้เข้าไปดูสู้กับ
僕はスバローグとやり合うつもりはありませんからね。
svarog สักหน่อยคนที่เข้าไปคือพวกเธอนะงั้นก็ไปถามผู้คนแล้วกัน
皆さんがロボットに直接。
こいつよね。
เจ้าหมอนี่นะเหรอ
なんか
ดูท่าทางจะนมเน้นไปหน่อยนะ
すごく簡素な作りだね。起動できるのかしら。
เจ้าหุ่นยนต์ผุพังอะไรก็ใช้การได้อยู่เหรอคงไม่ได้พังไปแล้วหรอกนะ
壊れてたりしないわよね。
ปีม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 
びっくりするじゃない。
ว่าตกใจหมดเลย
プロトコル
ว่าใช้งานโปรโตคอลเริ่มสแกนตรวจสอบ
起動。スキャン開始。認証失敗。
การรับรองล้มเหลวไม่ได้สิทธิ์เข้าถึงการอยู่ข้อมูลส่วนบุคคลโปรดใช้งานบททดสอบ
アクセス許可なし。試練を開始。
もう
เริ่มเลยเหรอ
始まるの？
試練第一開始。
เปิดการทดสอบขั้นแรกโปรดฟังคำถาม
内面機関ラップ大会
ใครคือแชมป์สุดดวลแรปเตอร์เครื่องยนต์สัปดาห์ภายใน
チャンピオンは誰？
来年
อะไรคือเครื่องสันดาภายในแล้วคือแรปฉันจะไปรู้ได้ไงกัน
ラインナップ？そんなの知ってるわけないじゃん。
散歩、
แชมโป้นายดูคำตอบไหม
答えを知っている。
僕はもちろん
แน่นอนว่าคนใหญ่แชมโป้ก็ต้องไม่รู้สิ
知りません。
もう
นายนี่พึ่งพาได้ไหมเนี่ย
頼りになるのかならないのか。
僕は全知全能じゃありませんので、
ฉันไม่ใช่อัจฉริยะรอบด้านสักหน่อยนะสิ่งฉันรู้คือเพราะคนอื่นมาครั้งนั้น
情報を集めないとなんとも。
อย่าเต้นเลยอย่าลงลานไปเลยไป
ただ、
ฟังพวกคนในจอแถวนั้นคุยกันก่อนดีกว่าไม่แน่ว่าอาจมีเซอร์ไพรส์อะไรก็ได้นะ
そう慌てないでください。流浪者の話を聞いて回れば。
答えよ。
บอกคำถามข้อแรกใครคือแชมป์ศึกดวลแรปเตอร์เครื่องยนต์สันดาปภายใน
内面機関ダック大会のチャンピオンは誰？
ใครนั่นนะแก๊งลิลิกก็ไม่ใช่ชั้นหินแปดแสนองศามั้งถูกต้อง
正解。
あ、これが当てちゃう
ว่านี่มั่วหรือเปล่าเนี่ยหรือว่านายแอบ
の？まさか、うちらに内緒でフェスに参加して
พวกเราไปเที่ยวงานดนตรีอะไรแบบนั้นมาหรือเปล่า
認証結果、
ผลการลองผ่านเหลืออีกรับรองอีกขั้นสองขั้น
成功。残り認証か右手を出してください。
โปรดยื่นมือขวาของคุณออกมา
る？右手？
มือขวาอ่ะนี่นายทำอะไรเหรอโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บนะ
はい。何するの？ちょっといてて。これが認証マークなの？
นี่คือสัญลักษณ์การรับรองสินะ
いいですね。
ใช่แล้วอีกแค่สองขั้นตอนก็ทำไปเถอะกันเถอะ
あと2 つですよ。行きま。
ไป ปีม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 
プロトコル
เปิดใช้งานโปรโตคอล
起動。スキャン。
เริ่มเฮ้ยต้องพูดซ้ำอีกครั้งนี่น่าเบื่อจริงๆเลย
毎回繰り返すのめんどくさい。
はあ？
ฮะเจ้าเสรีนี่พูดอะไรนะ
この鉄の塊、今なんて言った？こいつ、
เจ้านี่ดูเหมือนหัวเสียนะ
すごくイライラしてるみたい。
うるさいな。
น่าเบื่อจริงที่ทำให้มันจบซะเถอะพวกเธอได้ตามรับรองขั้นแรกแล้วยังถ้ายังไม่ผ่านก็อย่าให้เสียเวลาเลยดีกว่า
早く終わらせよう。レベル1 の認証はあるか。ないのなら。
これのこと？
มาถึงนี่เหรออ่ะดูสิ
ほら見て。
โอเค
そうそう、
ได้เอาละเอาละ
これこれ。
ละฟังให้ดีละ
問題を出すぞ。よく聞け。問題。
คำถามคือ Micro Street Unit ต้องเชื่อมต่อกับชิ้นส่วนใด
超 小型水晶信号機。
โมดูลเบรก
おめでとう。
ยินด้วยนายตอบผิดอ้าวเดิมตอบผิดอัน
不正解。こんな簡単な質問にも答えられないなんて
นั่นเป็นโมดูลตะกะ กลับไปเรียกค่อยมาใหม่เถอะไป
ゴミかだな。もう。
ねえ、これ壊していいかな？
ม่อนฉันขออาจจะหุ่นยนต์นี่สัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
ああ、
ฮะอย่าไปไฟงั้นเหรอฉันกำลังอารมณ์จอยอยู่พอดี
なんだ、やんのか。ちょうどイライラしてたんだ。
จะตั้งสักยกไหมล่ะ
かかってこい。
あんたをぶっ壊せば
ว่าแต่แรก
認証もらえるのよね。
จะจัดการแก้ไขได้ตามลองใช่ไหมเหมาะเหม็งเลยพอดี
受けて立とうじゃない。
โอเค โอ้โหดีนะที่ตัวเตรียมตัวรับมือมาด้วย
この曲もあんたに乗ってる？己を解き放つ反抗。
เดี๋ยวรับ สวย
悪かった。
ไว้ชีวิตฉันด้วยเธอไว้ชีวิตฉันด้วยเธอฉันซื้อผิดแล้วฉันให้ตามรองของเธอก็ได้
許してくれ。お前たちに認証をやる。
<laughs> やっと諦めたね。
เอ้ยต้องแบบนี้สิ
ほら、
เอาล่ะยื่นมือขวาออกมาสิ
右手を出せ。
มัดยื่นมือสิ
また
เอ๊ะทำไมใช่อีกแล้วเหรอมันเจ็บมากเลยนะ
あれすごく痛いんだけど。うわ、
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
よし、
เอาล่ะยังเหลือการลองอีกขั้นหนึ่งพวกเธอรีบไปเถอะฉันขออยู่นั่งเงียบๆคนเดียวจะได้ไหม
認証は残り1 個だ。早く行け。こっちは静かに。
โอเค ปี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 
とりあえず
แต่ว่ายังไงให้เขาตรวจสอบรับรองอีกครั้งหน่อยจะดีไหม
前回の認証を見せよう。
こいつ
เจ้าหมอนี่แปะแฮะ
なんかおかしいわね。
プロトコル
เปิดใช้งาน
起動失敗。
การเปิดใช้งานล้มเหลว
修復の
พยายาม ซ่อม
嫌な予感が。
แย่แล้วสิเรา
修復失敗。
การซ่อมแซมล้มเหลวโมดูลหลักเสียหายตรวจพบภัยคุกคามภายนอก
コアモジュール破損。外部からの脅威を排除するため
เตรียมการกำจัดมันขาดเปิดใช้งานโหมดต่อสู้
戦闘モジュール起動。
ถ้าในที่สุดไม่ต้องใช้สมองแล้วให้ฉันจัดการเจ้าเศษเหล็กนี่เองก็แล้วกัน
やっと頭脳労働じゃなくなったわね。私がこの鉄の盛り上がってるじゃん。
この機会を逃すな。
โอเคสวย
対価を払ってもらう。この曲はあんた。
โอเค สวย
よし、これでおとなしくなったわね。
พี่ทีนี้ดูแล้วหรือยัง
システムを再起動してみよ
ฉันลองรีเซ็ตระบบของมันเองนะ
う。認証システム
เชื่อมต่อระบบการรับรองสำเร็จแล้วโปรดยื่นมือขวาของคุณออกมา
起動成功。右手を出してください。
เฮ้ยใจเวลาที่สาวน้อยคนนี้ต้องเจ็บตัวอีกแล้วสินะ
またうちが痛い目に遭うんだね。
โอ้ยทำไมเจ็บกว่าขั้นก่อนก่อนอีกล่ะดีนะที่เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
これでラストでよ。これで入れるんだよね。
ทีนี้พวกเราก็เข้าไปแล้วสินะอีกกลไกของการรับรองสวรรค์ก็ไม่เท่าไหร่นี่นา
スバローグの認証ロボットは大したことない。本当に効果あるのかしら。
เจ้าหมอนี่ใช้งานได้หรือไม่ได้กันนะรีบกลับไปลองประตูใหญ่กันดีกว่า
戻って確かめるわよ。
โอเค ขั้นที่3ได้แล้วจากโครงสร้างแล้วน่าจะซ้อมกับตัวเมื่อกี้แล้วนะ
さっきの門より複雑そう。散歩、
แซมเปิลนี่มันอะไรกันเนี่ย
これはどういうこと？散歩？
เดี๋ยวนะ
あいつは？
แล้วแชมเปิลล่ะ
え、
เฮ้เจ้าหมอนั่นยังหายไปไหนแล้วเนี่ยเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะไม่ใช่เหรอ
逃げられた。
รู้สึกชินซะแล้วเรา
いつも。
มีคุณมา
あのロボット、
หุ่นยนต์แบบนี้อีกแล้วเหรอหรือถ้าอยากลอง
スバローグに会うには他の試練もパスしなきゃいけないわけ？
จะเจอสวารอต้องผ่านบททดสอบอื่นอีกงั้นเหรอ
スバローグさんの訪問局を発見。プロトコル
ตรวจพบเหตุก่อสร้างของท่านสวารอ เปิดใช้งานโหมดโปรโตคอลเริ่มสแกนและตรวจสอบ
起動。スキャン開始。検証。
อันนี้ให้พวกเรา อันนี้ตามลองให้พวกเราเข้าไปเถอะ
なるほど。
ที่แท้ก็อย่างนี้นี่เองใช้หุ่นยนต์เป็นสุนัขเฝ้าประตูสินะเยี่ยมไปเลย
ロボットを番犬のように扱うなんて最低じゃん。って絶対
ไม่เห็นจะมีประโยชน์เลยสักนิด
効果ないよね。
認証失敗。
การรับรองล้มเหลวไม่ได้รับสิทธิ์ได้เข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล
アクセス許可なし。要求拒絶。
คำขอถูกปฏิเสธแค่ต้อง
クラーラさんから権限をもらってください。
เข้าสิทธิ์จากความพบจากคุณแคร่าดังด้วย
クラーナ？
แคร่าอ่ะใช่เด็กผู้หญิงที่เราเคยเจอที่โซนเหมืองใหญ่หรือเปล่า
うちらが大航空で見かけたあの女の子。あの子の立場って何なんだろうね。
แคร่าเป็นใครกันนะ ทำไมต้องขอสิทธิ์เธอด้วยล่ะ
彼女に権限をし。
Clara เป็นคนครอบครัวจาก svarog
家族。
ครอบครัวเอ๊ะฉันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เลยนะ
うちにはよく。
悩んでいても仕方ない。
อย่ามัวแต่คิดให้ปวดหัว
クラーラを探しに行こう。
เรารีบไปหาแคล่ากันเถอะ
確証はないが、
ฉันเองก็ไม่แน่ใจหรอกนะแต่ลองดูหน่อยแล้วกันนี่ตอนนี้แคล่าอยู่ที่ไหนเหรอ
一度試してみるとしよう。
音声検索中。
การรับข้อมูลเสียงโปรดรอสักครู่
少々。
สลับลูกปืนกับพลังงานเสียแล้วถ้าไม่รีบซ่อมแล้วก็เขตที่ต้องพังมืดตึ๊ดนี้แน่นอนเลย ทิมมี่ฉันต้องไป เมืองริเวนอีกครั้งเพื่อดูว่าชิ้นส่วนที่พอกลับมาใช้ได้ไหมตอนนี้ฉันไม่อยู่มานายช่วยเฝ้าฉันหน่อยประตูหน่อยได้ไหม
音声検索終了。
สิ้นสุดการบันทึกเสียงดำเนินการคำสั่งของแคร่าต่อ
クラーラの命令を継続。
またあそこに戻るの？
กลับไปอีกแล้วเหรอเพิ่งผ่านไปเท่าไหร่ฉันก็ต้องเราต้องไปที่นั่นอีกแล้วเพื่อตามหาคนอีกแล้วสินะเหรอเนี่ย
まさか人探しのためにもう一度行く羽目になるなんて。あ、うちらと合流する前、
ที่แต่ก่อนหน้านี้พวกเธอก็ไปเที่ยวเมืองอื่นมาแล้วงั้นเหรอ
別の町で観光してたんだっけ？あんたが思うほど
นี่มันไม่ใช่สนุกเธอคิดหรอกนะ
いい場所じゃないわよ。あの女の子が一人で旅館に行っていると思うと
แค่คิดว่าตอนเด็กเข้าไปเฟเวนถ้ำตอนลำบากก็ชักจะห
心配になる。
่วงขึ้นมาแล้วสิ
彼女が見た目ほどやわじゃないにしても。
ถึงแม้ว่าภายนอกแคร่าดูอ่อนแอแต่ก็
あんたもやわな見た目してるわよ。
เธอเองก็ดูอ่อนแอเหมือนกันนั่นแหละ
よし、さっさと彼女を見つけるわよ。
รีบหาแคร่ากันดีกว่า
門の向こうで待つ
svarog ยังรอเราอยู่สามตูนตรงนั้นอีก
svarog に会うためにね。
โอเคไปหา
あっちに大物がいるわ。
มีเจ้า monster ตัวนั้นเบิ่มอยู่นั้น
クラーラもいる。
ด้วยแคร่าเองก็อยู่ที่นั่นด้วยรีบไปช่วยเธอดีกว่า
早く助けるわよ。ええ、今回は人数が多いから
งั้นเถอะคราวนี้เรามากันเยอะไม่ต้องกลัวแล้ว
怖くない。
โอเค งานนี้หมูหมูแน่นอน เพิ่ม buff พลังสักหน่อย
我々はとうに嵐に踏み入った。守るべき者のために打ち崩せ。
警戒しよう。
対価を払ってもらう。
งั้นเอาอีกครั้งแล้วกัน
我に力を。
始める。ルールは破るためにある。
โอเค ฟาบสักให้ สวย
私が誰だかこんな大きなダイヤモンドあげるね。
เบอร์ต้าสุดสวยที่รักของเรา ถึงยังไม่มีตัว5ดาวก็เถอะเด็กไงเราต้องเก็บเพชรต่อไปเพื่อสุ่มให้ได้เลย
避けられない一戦。我に力を。
สวย อีกนิดเดียวเท่านั้นก็ตายแล้วฟูบสวย
大丈夫、クララ。
เธอเป็นไรใช่ไหมแคร่าบาดเจ็บไหนหรือเปล่า
あ
ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยฉันไม่เป็นไรแล้วแค่มีแผลถลอกนิดหน่อยเองนะ
りがとうございます。大丈夫です。だけなので。
やっぱり一人でうろちょろさせるんじゃなかった。
เธอไม่ควรไปไหนคนเดียวนะมันอันตรายเกินไปแล้วว่าแต่เธอมาหาอะไรที่นี่เหรอ
危険すぎるわ。で、
基地の電源装置が不調で、
อุปกรณ์ใช้จ่ายพลังงานเสียถ้ามีซ่อมแล้วก็ทุกคนในเขตที่พัก
早く直さないと集落のみんなが困ってしまいます。
ต้องเดือดร้อนแน่ๆเลย
この町に工房があることは知っていたので来てみようと思ったんです。
แคร่ารู้ว่าเมืองที่เวิร์กช็อปอยู่แห่งหนึ่งก็ลองดูแคร่าต้องได้ชิ้นส่วนที่ต้องการครบหมดแล้ว
必要な部品は全部見つけたんですけど、
แต่มาเจอ monster เข้าซะก่อนนะ
モンスターに幸い
โชคดีที่คนมาช่วยไว้แคร่าเองก็บอกเรื่องที่ให้คุณ
皆さんが助けに来てくれました。
svarog รู้แล้ว
クラーラはこのことを。
พูดถึง svarog แล้ว ผมกะว่าจะไปพบเขาอยู่พอดี เอ๊ะทุกคนมีเรื่องด่วนอะไรที่ปรึกษากับ svarog เหรอ
重要
ฝากแคร่าไปบอกก็ได้นะ
ダメよ。
ไม่ได้หรอกคราวนี้ต้องพูดคุยเรื่องแบบซึ่งหน้าไม่รู้กันไปเลย
今回は直接顔を合わせて話したいの。連れて行ってくれるかし
เธอต้องช่วยพาเราไปหาเจอเขาหน่อยได้ไหม
でも、
แต่คุณ svarog ไม่ชอบคุยกับผู้อื่นนะโดยเฉพาะคนที่มาจากวิน
特に、
ไฟ
ら。もちろん知ってるわ。
ฉันน่ะรู้เรื่องอยู่แล้วเขาเลือกที่คุยกับเรามาต่อหลายครั้ง
あまりにも話し合いを避けるから、
ซึ่งคราวนี้ต้องเจอให้ได้เลย
今回は絶対に会う。
ทุกคนต่างเพื่อชาวทำเพื่อชาว Underworld แต่คุณ
下層部のために頑張ってい
svarog ไม่ไว้ใจอารมณ์ของมนุษย์เขาเชื่อว่าผลกำเนิดของเขาเท่านั้น
人間の感情ではなく、だから、
เพราะงั้นฉันจะพาทุกคนพาเข้าไปไม่ได้หรอกถ้าเธอเกิดปะทะกับ
彼のところには連れて行けません。スバローグと対立すれば、
svarog ขึ้นมา
怪我人が出ます。
ต้องมีคนได้รับบาดเจ็บแน่และอาจผลกระทบต่อผู้บริสุทธิ์ด้วย
関係の人まで。
あんたって子は。
แกเด็กคนนี้เนี่ย
クララ、前に言っていたわね。
แคร่าคราวนี้ที่พูดใช่ไหมว่าหน้าที่ของ
スバローグの役割は
svarog คือการปกป้อง Underworld
下層部を見守り、
ปกป้องอารยธรรมของที่นี่ถ้านั่นคือสิ่งที่เราต้องการเหมือนกันและพวกเขาก็มาร่วมมือกันสิทำไมต้องปฏิเสธด้วยล่ะ
ここの文明を維持することだ。もし私たちが同じ願いで協力を求めるなら。
แคร่ารู้จักคุณ svarog ดีแต่เขาไม่สนใจความปรารถนาของมนุษย์หรอก
スバローグのことをよく知っています。彼は人の願いでは動かない。
เขาแค่ตัดสินทุกอย่างด้วยเหตุผลเท่านั้นแหละ
理性のこの世界では、
โลกนี้กำลังเกิดหน้าสิ่งน่ากลัวขึ้นมา
すごく怖いことが起きています。
การคำนวณของ Underworld
彼は地上の終焉が近い。スバローグの計算だと、
กำลังจะถึงจุดจบ จากผลคำนวณของ svarog แล้ว
下層部の人々の力だけでは、
ลำพังแค่พลังชาว Underworld ก็ไม่สามารถปกป้องภัยบัติที่นี่ได้เลย
災いの到来を彼の考えた対策は、
แผนการรับมือของเขาก็คือ
下層部の人たちを災いの発生点から遠ざけ、
การชาวเมืองด้านล่างที่อยู่ไกลจากต้นเหตุของภัยบัติที่นี่เพื่อให้พวกเขาอยู่รอดเท่านั้นแหละ
少しでも長く生きてもらう。
私たちを檻に閉じ込めるってわけ？
ด้วยการขังเราอยู่ในกรงเนี่ยนะตกสิ้นดีไม่ว่าตอนไหนก็ตายอยู่ดีแต่ช้าหรือเร็วไปกัน2วัน
笑えるわ。数日早く死のうが遅く死のうが何の違いもないでしょ。
มันก็ต่างกันตรงไหนฉันอยากต้องสู้กับตอนสักตั้งไม่ได้เลยหรือไง
抵抗することも禁じるの。
เห็นแก่พันธมิตรของเราเถอะนะแคร่า
クラーラは
แคร่าจะต้องตอบแทนทุกคนแน่นอนแต่เรื่องนี้
必ず皆さんに恩返しします。でも、
คงไม่ได้จริงๆนะ
これだけはダメなんです。
แต่งั้นถ้าทุกคนไม่ว่าอะไรก็แคร่าคงตอบก่อนแล้วล่ะ
クラーラは大切な用事があるので、
พอดียังมีเรื่องสำคัญต้องทำอยู่นะ
先に帰ります。
โอเค
クラーラ。
แคล่า
ゼーレ、もういい。
ชีเริ่มต้องพูดแล้วล่ะเด็กคนนั้นตัดสินใจแล้ว
あの子の決心は
ถ้าดูจากแววตาของเธอ
目を見ればわかる。
ออกนะ
他の方法を考えない。
เธอคงไม่ได้ต้องการหาทางอื่นแล้วล่ะ ต้องการหาทางอื่นแล้วล่ะ โอเค
あの子すごすぎる。
เด็กคนนั้นทำได้เลยอายุยังน้อยแต่กลับหัวดื้อขนาดนี้เลยไม่สิต้องบอกว่าฉลาดสินะ
あんなに小さいのにすごく頑固というか。
彼女の物事を見抜く力、
แคล่ามองทุกอย่างออกตั้งแต่แรกแล้วแถมยังยึดมั่นในความคิดของตัวเองด้วย
自分の考えを貫く力、
ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ต่างจากมัดลิบลับเลย
どちらも美月とは比べ物にならないな。
最後の一言は余計でしょ。
จำเป็นต้องพูดประโยคสุดท้ายด้วยเหรอ
どうやら
รู้ท่าทาง
svarog と直接会うには、
คงต้องคู่ต่อสู้ซึ่งหน้าคงต้องผ่านด่านของแคร่าให้ได้ก่อนแล้วล่ะ
まずclara を乗り越えなければならない。
ถึงแม้ว่าจะเกลี้ยกล่อมก็ยังเกลี้ยกล่อมไม่ได้
あのでっかいロボットの説得も
ก็อย่าหวังเลยว่าเกลี้ยกล่อมเจ้าหุ่นยนต์ตัวนั้นได้ด้วย
絶対に無理よね。
クラーラは
แคร่าก็แต่พูดการเปิดก็มือของซัวแบบนั้นแหละ
何回もsvarog のストーブの人々の力だけでは
ลำพังแค่พวกชาวลูกบุแล้วก็สามารถกันภัยบัติได้นี่คือคำของแคร่าในความคิดของฉัน
災いを組むことは。これは彼女の言葉だ。
กุญแจสำคัญอยู่ตรงนี้แหละ
それって
น่าถึงว่าจัดการหุ่นยนต์ตัวช่องโบอยู่เหรอ
ロボットのに怪我をして。
いや、
เปล่าการของเขาแม่นยำมากแต่ลำพังที่มีไฟมาอยู่ตอนนี้
彼の計算は非常に正確だ。正確が引き起こすトラブルは
ก็คงไม่สามารถแก้ไขที่เกิดจากสเตรอนได้การคำนวณของเขาค่อนข้าง
現在の遅延の力では解決できない。
ล้าหลัง
だが
และไม่ได้เพิ่มตัวแปรใหม่เข้าไปในวิธีการคำนวณด้วย
彼の計算は現状より遅れており、新た。
ซึ่งเราคือตัวแปรใหม่นั้น
そうだ。
ใช่แล้วถ้าเราทำให้สวอลเชื่อได้ว่าเราสามารถเปลี่ยนผลการคำนวณของเขาได้
スバローグも俺たちという存在が計算結果を覆すことができると納得させられれば。
และเราได้มีความหวังเรื่องการเจรจาไงล่ะ
でもどうやって証明しよう。
แต่วิสุทธ์ยังไงล่ะ คราวนี้แค่เอารูปให้ดูคงไม่พอหรอกมั้ง
今回は写真だけじゃダメだよね。
方法は必ずある。
ต้องมีวิธีสิ แต่ก่อนอื่นต้องเกลี้ยกล่อมแคร่าให้ได้ซะก่อน
まずはクラーラを説得しよう。彼女は直接
แคร่าคงกลับไปที่ robot system แล้วมั้ง
機械集落に 戻ったんだな。
เราตามเป็นเถอะ
俺たちも後に。
โอเค ทุกคน
やっぱりついてきたんです。
ตามมาอีกแล้วเหรอเนี่ย เธอคือความหวังเดียวของเมืองด้านล่างนี้นะ
そうだとしても。
ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เธอ
この設備を修理しているの。
ซ่อมเครื่องนี้อยู่เหรอแคร่าเจอปัญหาอะไรหรือเปล่า
問題があったよ。
お兄さん、どうしてわかる？
พี่รู้ได้ไงกัน
この2つの配管部品の大きさや摩耗具合が
ขนาดการสึกของชิ้นส่วนทั้งสองนี้แตกต่างจากตัวเครื่องมากเลย
機器本体と明らかに違う。
เธอคงเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้สินะ
今しがた交換した破損した部品を交換したのに、
ถึงเปลี่ยนชิ้นส่วนแล้วแต่ก็ยังใช้งานได้อยู่ดี
いつものように端末が再起動しないんじゃ。
เธอกำลังปวดหัวเพราะเรื่องนี้อยู่ใช่ไหม
はい。クラーラはいろんなものを修理してきましたが、
แคร่าชอบสิ่งนี้มาเยอะมากเลยแต่เป็นครั้งแรกเลยเจออุปกรณ์ที่ซับซ้อนขนาดนี้มาก่อนเลย
ここまで複雑な装置は初めてです。svarog は手伝ってくれないの？
ทำไมสวอลถึงไม่ออกมาช่วยเธอล่ะ
svarog に知られたくない。
สวอลแคร่าไม่อยากรบกวนสวอลนะ เพราะเครื่องนี้ถูก
二人の浮動車のおじさんが
คุณลุงพเนจรสองคนทำพังโดยไม่ตั้งใจถ้าคุณสวอลรู้เข้าต้องโกรธ
うっかり壊してしまったんです。svarog が知ったら
แน่ๆเลย
二人が怒られる。
เธอคิดแทนคนอื่นมากเกินไปแล้วล่ะ
クラーラ、
แค่ล่าถ้าเธอใจดีมากไป
優しすぎると悪い人に利用されることもあるの。
อาจถูกคนไม่ดีออกใช้ก็ได้นะ
問題点が見つかったかもしれない。
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเกิดปัญหาตรงไหนถึงแม้ว่าเป็นที่สุดแล้วแต่ตับลูกปืนยังติดขัดอยู่นะ
配線を交換したものの、ベアリングがずれていたのが現手伝ってくれないか。
มอน มัส มาช่วยฉันหน่อยได้ไหม
また修理するの？
ซ่อมแซมอีกแล้วเนี่ยฉันว่าชักจะเริ่ม
もうコツは掴んだから任せて。
เซียนในด้านนี้แล้วนะ โอเค ซ่อมสักหน่อย
本当にエネルギー装置を直せる。
<coughs> พี่พ่องานจริงเหรอ
安心して、
มั่นใจเลยรับรองว่าเอาอยู่เลย
絶対に大丈夫だよ。
จะใช่ไหมล่ะเหรอ
質問は後だ。
อย่ามัวแต่ถามสิ รีบมาช่วยกันดีกว่า
早く手を貸してくれ。
โอ้โห วงจรง่ายๆเลย <coughs> สวย โอ้ สว่างแล้วขอบคุณมากเลย
本当に直った。皆さん、ありがとうございます。
礼を言う必要はない。
นี่ก็แก้ปัญหาเรื่องแหล่งพลังงานเท่านี้
これで
พักได้แล้วใช่ไหม
集落のエネルギー。
はい。外回りのみんなは
ทีนี้ทุกคนก็อยู่ข้างนอก ไม่ต้องห่วงไม่มีแสงสว่างและความร้อนแล้วล่ะ
光と熱源を失わずに済みます。
เราไม่ได้ช่วยเพราะต้องการโน้มน้าวเรื่องเธอหรอกนะ
クラーラも分かっています。
แค่เราเข้าใจพวกพี่ช่วยคนที่บาดเจ็บในพื้นที่ตั้งเยอะแยะ
みんな校区でたくさんの人を助けて、
แถมยังยอมเสี่ยงอันตรายเข้ามาหาคนในเมืองด้วย
危険なのに街で物資を探した。
คนใจดีมากเลยนะ
すごくいい人たちだって。他にできることがあったら
ถ้ามีเรื่องอื่นที่ต้องการให้ช่วย ก็แค่ลากพยายามเต็มที่นะ เว้นแต่เรื่องนี้
うん、どうやって説得したらいいんだろう。
ทำไงดีถึงเกลี้ยกล่อมเธอได้แล้วเนี่ย ถ้าลองคิดที บอกถึงตัวแปรไปเลย บอกถึงตัวแปรไปเลย
変数は
ตัวแปรก็คือการที่มาของพวกเราซึ่งนี่แหละเป็นครั้งแรกในรอบ 10 กว่าปี
うちらが来たこと。十数年ぶりに外から地下に人が来た点かな。
ที่มีคนนอกมาถึงด้านล่างแห่งนี้ยังไงล่ะ
クラーラは観察が得意なんだよね。
แคร่าเธอไม่เรื่องการสังเกตใช่ไหม
うちら3人が下層部の人に見える？
งั้นเธอก็เราสามคนเหมือนชาว Underworld ไหม เอ๊ะ ถ้าดูภายนอกไม่เหมือนคนอื่นจริงๆนั่นแล้วแหละ
そう言われたら確かに他の人と違いますけど。
そうでしょ。
งั้นถูกต้องนะครับเราไม่ใช่คนของโลกนี้เลย
うちらはこの世界の人じゃないから、スバローグの計算には含まれない。
ส่วนเราก็ไม่ได้ร่วม เข้าไปในการคำนวณเขาด้วย
もし彼の計算が下層部の人の力しか計算していないのなら、
ถ้าการคำนวณเขาคิดว่าชาว Underworld เท่านั้นแล้วก็ ผลลัพธ์ที่คงไม่เหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้แหละ
その結果はもう今は通用。
แล้วล่ะ
svarog は
ส่วนเราเริ่มการคำนวณแต่เมื่อไหร่เหรอแคล่า
いつから計算を始めたんだ？
その、
เริ่มมานานก็เหมือนกัน
すごく前に
ตั้งแต่ตอนที่ข่าวเรื่องการปิดกั้นระหว่าง Overworld กับ
下層部が封鎖されたばかりの時から。
Underworld ปิดกัน
シルバーメインが一人
แต่ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วนะแถมยังกองเราซิลเวอร์แมนคนหนึ่งเหมือนด้านล่างด้วย svarog
地下に来たことで状況が変わったわけだけど、この出来事はsvarog の計算に入ってる。
ได้รวมเรื่องนี้เข้าไปในการคำนวณของเขาด้วยไหมที่ไม่ต้องพูดกับพวกเราที่มาจากที่อยู่นอกเหนือการคำนวณ
それに。
もう言っちゃおう。
บอกแคล่าตรงเลยว่าเรามาจากดาวดวงอื่น
うちらは他の星から来たんだ。svarog の計算に
การคำนวณของ svarog ไม่มีทางเอาตัวแปรมาจากใส่หรอกใช่ไหม
うちらみたいな変数は含まれてないよね。
他の
ดวงอื่นดาวดวงอื่น
クラーラを子供だと思わないでください。
อย่าทำเหมือนแคร่าเป็นเด็กนะเรื่องพวกนี้นะเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่แต่งขึ้นมาทั้งนั้นแหละแคร่ารู้หรอกนะ
そんなの大人たちが作った物語だってクラーラ知ってます。
ไม่ได้แต่งขึ้นมานะ
美月たちは嘘をついてない、
ม่อนกับมัดนะไม่ได้โกหกนะแคร่าฉันเชื่อพวกเขานะ
クララ。私は彼らを信じる。
ブローニャお姉さん。
พี่บอเนียเองก็
あなたの気持ちは理解できる、
ฉันเข้าใจความรู้สึกของเธอนะแคร่าเธอเองก็อยากให้สถานการณ์อันเดอร์เวิลด์เปลี่ยนไปแต่ในขณะเดียวกันไม่อยากให้ใครต้องได้รับบาดเจ็บใช่ไหมล่ะ
クララ。下層部を良くしたいけど、誰かが傷つくのは望まない。そうよね。私も疑問はある。
ในหัวของฉันก็มีคำถามอยู่เหมือนกันแต่สัญญาณบอกว่ามัดดังเหอและม่อนพวกเราต่างสามคนคือจุดเปลี่ยนของโลกใบนี้ยังไงล่ะ
でも直感は、美月、タンコ、それからカラ。この3 人は、この世界この人たちをsvarog に合わせて、
ให้พวกเราให้เจอกับ svarog สักครั้งหน่อยเถอะนะแล้วมาดูกันว่าผลการคำนวณของเขาจะมีอะไรไปต่างไปบ้างการทำแบบนี้
それでも計算結果が一緒か確かめよう。あなたにとっても、彼にとっても、
ทั้งเธอและเขาก็ไม่ได้สูญเสียอะไรไม่ใช่เหรอ
損はないでしょ。
อ้าวเผลอกดไปฉันเข้าใจแล้วฉันจะพาไปพบกับคุณ svarog เองนะ ค่ะ จริงเหรอเยี่ยมไปเลย แคร่าเข้าใจแล้วล่ะ
クラーラの力だけで
ลำพังแค่แคร่าคนเดียวคงต้องใช้เวลานานมากกว่านี้กว่าทำให้คุณ
スバローグの考えを変えるには長い時間がかかる。
เปลี่ยนความคิดได้ต่อให้แคร่าลงเป็นผู้ใหญ่แล้วก็อาจจะยังไม่สำเร็จก็ได้
クラーラが大人になってもその間に
ในระหว่างที่รอทุกคนจะพากันเจ็บป่วยขาดที่อยู่อาศัยและเกิดการต่อสู้ไม่หยุดหย่อน
みんな病気になって家を失って、この前の工具みたいに
เหมือนกับเรื่องที่เกิดขึ้นในพื้นที่ก่อนหน้านี้นะ
ずっと争いが続いてしまう。
แคร่านะไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลย
そうなってほしくありません。
ถ้าทุกคนมั่นใจว่าความโน้มน้าวของคุณ svarog ได้แล้วก็แคร่าเองก็ควรกล้าด้วยเหมือนกันนะ
皆さんがsvarog を説得する自信があるなら、クラーラも勇気を。皆さん、
ทุกคนเชิญตามแคร่ามาได้เลย
クラーラについてきてください。
โอเค
ブローニャ、
โบเนีย
さっきの話
คิดไม่ถึงเลยว่าเธอช่วยพวกเราได้
すごく良かったわよ。
ดีมากเลย โอ้